สบายดีป่าลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
มื้อนี้น้ำขิงมาเฮ็ดหยัง
ให้เห็ดเห็ดให้หนูกิน
เฮ็ดเมนูกิน อืม เฮ็ดหยังได้กิน
เห็ดหมูกินให้ปอกิน
เฮ็ดหมูให้พ่อกิน ไสสิได้เฮ็ดกิน ไส
ดูกับแม่
ฮะ
ก็ต้องแม่คุณ
คือบ่เกาผมเกาเพ็มไหน มันก็ตื่นแต่นอนบ่
ถ้าไปตื่นเต้นนอน
อืม <laughs> คือเขินๆกินขนมแต่เช้าแท้ ใช่ ขนมอิหยัง
ขนมขนมตา
<laughs> ฝนตกบ่มื้อนี้ ให้ไปเบิ่งฝน ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนรินมาหลายมื้อแล้ว โอ้ย หนาวแบบลมเย็นเลยเนาะ ฝนตก มันสิเข้าหน้าหนาวนะพี่น้องเอ้ย ลมมันโดดเย็นเข้ามา บ่จักฝนตกแล้วก็เทิงลมสิเย็น ครึ้มมาหลายมื้อเนาะ แต่วันที่สิบสามสิบสี่พู้นน่ะ เย็นเด้อ อีกจักจั่งใดสิเช้า อ่า เดี๋ยวแม่น้ำขิงเพิ่นเฮ็ดหยัง ทำอะไรกินหรือ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กำลังเฮ็ดกินเช้า เฮ็ดน้ำตกพี่น้อง น้ำตกหมูเนาะ
โอ้ น้ำตกหมู
<laughs> บ่ได้กินอันนั้นโดนน้ำตกหมู
ตกหมู แบบอยู่ไทยเนาะพี่น้อง
<laughs>
ที่กินแต่น้ำตกหมูแหล้ว แต่ว่าแซ่บแซ่บ
เฮ้ย
เฮ็ดงานอยู่ไทยหั้นเนาะ
อืม
กินแต่น้ำตกมันแซ่บดีไหม แบบว่าติดมันนำจักหน่อยหั้นแซ่บ
อืม
อันนี้มีแต่ซี้นมัน
ตัวติดมันนั่นแหละมันแซ่บ
อื้อ น้ำตกหมูติดมันนะ
นี่คือกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย อืม ฝนรินบ่ได้ไปไสมาไสดอก หนาว นั่งดีๆงามๆ เว้าตินะ เว้ากับป้าลุง เว้าติล่ะ กินขนมแต่เช้า ฮะ อืม
เรียบร้อย นี่พี่น้อง <laughs> หน้าตาก็สิประมาณนี้ จักสูตรได้แด่บ่จัก
สูตรมั่ว
บ้าเคยเฮ็ดอยู่ได้ นี่ผักแล้วก็มีแต่ผักแซ่บๆเก็บเอาใบม่วงนำเนี่ยนะเฮ้ยเด้อ
อืม
กินกับใบม่วง
แจ่ว
แจ่วผักอีตุ <laughs> น
ข้าวเช้าพี่น้อง
ี่พี่น้อง
ไป
แซ่บๆปลาละ
ไปขี้เตือที่พาลูก
เอาติ๊บข้าว
เอาที่พาฮะ
ได้บ่ ติ๊บข้าวบ่แม่
ที่ข้าวฮะ อ่ะ
<laughs> กินอิ่มกินอิ่มแล้วกินทานเด้อ
เงิน ผืนกะทิ บทเสือบ่งามก็มี เอฟ ซี เพิ่นเม้นมาอยู่เนาะพี่น้องว่าเออบ่นอนปูกระเบื้องเรือนแหน่เด้อ <laughs> ก็ยังบ่ทันได้ปูเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใจเย็นๆก่อนเนาะถ้าเบิ่งฟังเบิ่งก่อนนี่แหละพี่น้อง ทันได้อันนี้นะ เฮ้ย
เออหนาว
มันหนาวอย่างนี้ เดี๋ยวจะไปเด็ดเอาใบม่วงมากิน แน่เจ๊สิเด็ดหลาย
เอา เอาตัวอ่อนๆนี่แล้วกัน
ไหนตัวจะ
นี่นี่เบื้องนี่
ฮะ
นี่เบื้องนี่ พี่น้อง แบบว่า หมักม่วงนังเนาะ กำลังแตกงามๆงามๆ <laughs>
พอละ
เหมาะซะบ่ เออ สุปแล้วยามนะก็ซุปใส่เห็ดอะนะแม่
มะม่วง มะม่วงกิน
อะตั้งกล้องเบิ่งเอาขาตั้งกล้องมาให้ก่อน
มา
บ่ เอา
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ลูกเอิ้นป้าลุงกินข้าวนะลูก
เอ้ยมาลูก
ปลาลูกกินเต่า
เอิ้นดีๆทีละ
ปลาลูกกินเต่า
กินข้าวกับน้ำพริกเด้อ
กินเต่าตำหนังเยี่ยมเลย
กินข้าวแล้วแม่จังกินกับผม
กินกับน้ำตกหมู
กินเต่า
อีดาได้กินนะบ่กินกันยังอีดา
กินกับเต้านม
บ่แม่ กินกับไข่ตุ๋น
กินกับไข่ไก่
<laughs> ถ้าบอกว่าไข่ตุ๋นบอกว่าไข่ไก่ กินไข่ตุ๋นแต่เช้าพูดมาสิล่ะ อืม
กิน
อยากกินน้องเนี่ย
ไปกินไปเต่า
หนาว พายุเข้าเนาะ เกี่ยวข้าวปีนี้ลำบากเลยเนาะ
อืม
แบบว่าลุยน้ำลุยฝนหั้นนะ คันเกี่ยวก็เอารถไถแก่บ่ได้แดดดมเนาะ
ดีดีดี
ผักกาด มีแจ่วผักอีกุเลย
ป้าในตุบ่
ผักอีกุ
ป้าอีตุบ่
โดย
เออ
เป็นจั่งใด
เป๊ะ
ฮะ
ป้าอีตุมัน
เผ็ดแซ่บบ่บะ
โดยเป็ดตาบ้า
บ่เผ็ดนะ
มันบ่แดบเอ้ยจะว่า บ่บ่
มันแซ่บ
เว้าดีดีติไผสิฮ้องบอกแบกบอกแบก เว้ามันค่อยค่อยเป็นความเนาะ คันผักหลายก็พอกินเนาะ เด้บักแตง
ป้องป้องป้อง หยัง
บักแตง
แตงบ่ แตงกินบักแตง
หนาวส่ำใดก็บ่ยอมใส่เสื้อแขนยาวเด้อ
ก็มีหลายคนท้วงมาเนาะว่าบ่ดอนผอมลงแรงแม่นเนาะพี่น้อง บ่ดอนผอม จ่อยแรงพี่น้อง กินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใด
ว่าสิไปกวดอยู่เนาะ คันได้เข้าเซแหม
มันเป็นหยังวะ มันก็เป็นของธรรมดาครับเนาะ มักอ้วนก็อ้วนมักจ่อยก็จ่อย
บ่แต่ว่าเราก็ตกใจแบบว่าเพิ่นลงบาดหนึ่งบาดเดียวเดะ ในช่วงบางอย่างก็ยังอ้วนอยู่นะ อิหยัง เอาใหม่เอาใหม่ อย่ามันบักตุ อย่ามันนี่เด้แม่เอาให้ใหม่อะ บักตู่ย้านบักแตง <laughs>
แม่เอาให้แน่
เอาหยัง
เอานี่ให้แน่
อย่ามันแล้วมันตกพื้น ข้อยย้านตกอันนี้ ฝนสิตกจนฮอดออกพรรษาพู้นบ่จักนะ
อืม
พอดีแหล้วเขาข้าวล่มเบิด ถือกับวันที่เท่าใดล่ะ
ที่สิบเจ็ด
แม่นบ่ แม่นเด็กไทยออกว่านนี้เนาะ
อืม
เอาว่าตกซ้ำออกพรรษาแล้ว เนี่ยอีกสามสี่มื้อ คันแดดแต่พู้นมาเกี่ยวก็อยากแล้วแล้วล่ะปาน แซ่บอยู่บ่เฮ้ย
อืม
แซ่บเนาะ กินกับใบม่วงอ่อนแฮ่งเข้ากันเนาะ อืม
เอาพี่น้องก็สิได้ปิดคลิปบันเทิงจำคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายหรอกพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละ
ฝนตกบ่ได้ไปไส สบายดีเด้อ สบายดี
สบายดี
เอา